เรียนรู้วิชาสังคม ระดับปวช พณิชยการและช่างอุตสาหกรรม ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก
มาค่ะเพื่อนๆ ซึ่งเราเรียนมาได้ตลอดหนึ่งเทอมแล้วจะสนุกมากน้อยเพียงไหนเราได้เรียนรู้อะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ การเรียนรู้ศาสตร์สังคมในระดับปวช นั้นมีพื้นฐานมากมายหลายแขนงได้แก่หน้าที่พลเมืองประวัติศาสตร์ชาติไทย โดยนักศึกษาได้รับความรู้และแนวทางในการนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันดังนี้
หลังจากเรียนวิชาหน้าที่พลเมืองจบแล้ว นักศึกษาปรับตัวเข้ากับผู้อื่น ได้และเรียนรู้เกี่ยวกับระบบการปกครองรวมถึงกฎหมายต่างๆ ที่ทุกคนนำไปประยุกต์ใช้ในอนาคตได้และพัฒนาตนเอง ให้เป็นพลเมืองดีในประเทศชาติได้ครับ
นักศึกษารู้แนวทางการอนุรักษ์วัฒนธรรมและวิธีการเลือกรับวัฒนธรรมสากลที่มีความแตกต่างหลากหลายได้นอกจากนี้ยังปฏิบัติตนตามแนวทางของศาสนาที่แตกต่างกันของแต่ละศาสนารวมถึงอยู่ร่วมกันท่ามกลางความแตกต่างทางศาสนาได้ค่ะ
ต่อมาวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทย นักศึกษาได้รู้เกี่ยวกับพัฒนาการของมนุษยชาติ จากอดีต ถึงปัจจุบันความสัมพันธ์และเปลี่ยนแปลงของเหตุการณ์ต่างๆ ผลกระทบที่เกิดจากเหตุการณ์สำคัญในอดีตที่มีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆ
นักศึกษารู้บุคคลสำคัญที่มีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆในอดีตความเป็นมาของชาติไทยวัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทยที่จะนำไปใช้ในการพัฒนาสังคมปัจจุบันได้อย่างเป็นระบบค่ะ
และนอกจากนี้นักศึกษายังได้รู้เกี่ยวกับความเป็นมาของต้นเหตุ และผลของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และนำมาปรับปรุงการกระทำต่อประเทศให้ดีขึ้นในอนาคตเป็นต้นครับ
เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆบอกแล้วตลอดหนึ่งเทอมที่เรียนมาสนุกแน่นอนค่ะได้ทั้งความรู้ความสนุกสนานและสามารถนำประสบการณ์ที่ได้รับจากเรียนการสอนไปประใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยค่ะทุกคน